ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลินอาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฮูหยินเจ้าสำราญ ตอนที่สี่สิบสามให้ข้าบอกมานี่อีกกี่รอบ ถึงเวลาคิดบัญชีแล้วเฉินหยางก้มหน้าตามเฝิงเยี่ยไปกลับไปที่ห้องนึกถึงคนทั้งหลายที่เลือดอาบเมื่อครู่นางก็ห่อไหล่ตัวสั่นเฝิงเยี่ยไปสะบัดเสื้อคลุมนั่งลงบนเตียงเห็นหน้านางมีแผลยังมีเสื้อที่ถูกฉีกจนขาดก็รู้สึกโมโหแต่ก็ทนเอาไว้ตะคอกเสียงต่ำว่า มานี่ เฉินหยางไม่กล้าเดินเข้าไปกดนิ้วด้วยความเครียดว่า ข้าผิดไปแล้วข้าขอโทษ ทุกครั้งก็เป็นแบบนี้ไม่มีใครเก่งกว่านางอีกแล้วคงคิดแล้วว่าเขาไม่ลงโทษนางจริงๆครั้งนี้ทำตัวเองเจ็บขนาดนี้ยังโง่ไปขอร้องแทนคนอื่นอีกเขาอยากจะผ่าหัวนางออกมาดูว่าข้างในใส่อะไรไว้แต่ใบหน้าที่น่าสงสารนั้นดูแล้วก็แทบจะทำให้ใจละลายอย่างนั้นกลัวว่าจะทนไม่ไหวปล่อยนางไปอีก จึงรีบเบนสายตาออกเสียงก็ต่ำลงอีกเล็กน้อย ยังต้องให้ข้าบอกอีกกี่รอบมานี่ เฉินหยางลากเท้าที่หนักพันช่างเดินไปกับพริบตากลั้นน้ำตาเอาไว้สูดจมูกแล้วพูดว่า พี่สะใภ้จูว่าข้าแล้วข้ารู้ว่าผิดไปแล้วข้าขอโทษ ขอโทษก็จบแล้วหรือ เฝิงเยี่ยไปยื่นมือไปดึงนางมานั่งบนตักแผลที่อยู่บนหน้าขยายตรงหน้าเขาเขียวหย่อมหนึ่งม่วงหย่อมหนึ่งดูแล้วก็รู้สึกสงสาร ทำไมเจ้าไม่ฟังคำพูดของข้าเลยหูสองข้างของเจ้านี่มีไว้แค่ประดับเฉยๆหรือไรให้เจ้าฟังข้าเจ้าฟังไปถึงไหนแล้ว เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นนี้ดูแล้วเกะกะสายตาเขาจึงลงมือฉีกตรงที่ขาดวิ่นเสียงแควกที่ดังขึ้นทำให้เสื้อขาดไปหมดเฉินหยางจ้องตาถลนเห็นเขามองที่ตัวเองในใจคิดว่าท่านพี่คงไม่ใช่จะถอดกางเกงแล้วตีก้นนางกระมังทุกครั้งที่ฉางสุยทำผิดพี่สะใภ้จูก็ตีฉางสุยแบบนี้ฝ่ามือฟาดลงไปฉางสุยก็ร้องออกมา ในใจนางมีความคิดเช่นนี้ก็ยิ่งกลัวเข้าไปอีก จึงเอามือบังก้นแล้วลุกขึ้นยืน ข้าทีหลังข้าจะเชื่อฟังท่านอย่าตีข้าอย่าตีข้า เขามองตรงที่นางเอามือบังไว้ ประกายในดวงตาเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างลูกกระเดือกขยับเล็กน้อยน้ำเสียงก็อ่อนลง มาให้ข้าดูแผลก่อนใครทายาให้เจ้า เฉินหยางเดินบิดไปมาเข้าไปใกล้ๆพี่สะใภ้จูทายาให้ข้า เช่นนั้นพี่สะใภ้จูเจ็บด้วยหรือไม่ นางจิ้มนิ้วอีกครั้งพูดอย่างละอายใจว่า ต้องโทษข้าข้ายังทำให้พี่สะใภ้จูโกรธจนไอเลย เฝิงเยี่ยไปจิกหูนางเบาๆข้าควรจะตัดหูเจ้าลงมาถึงจะถูกทุกครั้งก็จะบอกว่าจะเชื่อฟังจะเชื่อฟังแต่ก็เอาแต่โกหกข้าอยู่ตลอด ครั้งนี้ไม่ใช่ นางเถียงเบาๆตอนที่ข้าออกไปบอกชุนหลิงกับสยาจือแล้วพวกนางก็รู้ข้าคิดว่าเล่นนิดเดียวก็จะกลับมา หญิงพวกนั้นลงมือไม่เบาไม่ใช่แค่หน้าบนแขนบนขาก็มีรอยแผลเฝิงเยี่ยไปดูแล้วก็โมหลงมือถอดเสื้อผ้านางออกยังดีที่ข้างในนางใส่เอี้ยมอยู่ไม่ถึงกับเห็นจนหมดเปลือกเพียงแต่รอยแผลเขียวจ้ำบนร่างกายนั้นดูแล้วก็ทั้งโกรธและสงสาร เจ้าไม่สวนคืนปล่อยให้พวกนางตีเจ้า ข้าสวนคืนแล้วแต่ข้าสู้พวกนางไม่ได้ เฝิงเยี่ยไปไม่ทันระวังแต่ถูกรอยแผลของนางนางเจ็บจนร้องออกมา ท่านพี่อย่าโกรธเลยข้าข้ากลัว เช่นนี้อีกแล้วเจ้าจะว่านางโง่นางก็รู้จักเอาใจคนอีกเสียงอ่อนนุ่มเข้ามาอยู่ในหูอย่างชัดเจนเหมือนกับหางของสุนัขจิ้งจอกมุดเข้าไปในหัวใจทำเอาใจเขาคันจนยากจะทนเวลาแบบนี้อยากให้นางเป็นคนที่รู้เรื่องชายหญิงมากนักจะเปลี่ยนวิธีจัดการปัญหาสำหรับเขาแล้วก็ถือเป็นรางวัลอย่างหนึ่ง ตอนที่สี่สิบสี่ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย เฉินหยางนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เว่ยหมิ่นสอนนางให้รู้จักเอาใจท่านพี่อย่างไรยกน้ำให้เขาถามสารทุกข์สุขดิบเขาเช่นนี้ท่านพี่ก็จะดีใจท่านพี่ดีใจก็จะไม่ลงโทษนางแล้ว นางเกิดความคิดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ทันสนใจที่จะดึงเสื้อเอาไว้ก็ไปรินชาด้วยท่าทางเอาใจแล้วส่งให้เขาเหมือนเอาสมบัติมาให้อย่างนั้น ท่านพี่ดื่มน้ำหลังจากนี้ข้าจะเชื่อฟังไม่ทำให้ท่านต้องโมโหอีกแล้ว เฟิงเยี่ยไปโกรธจนหัวเราะขึ้นมา ถึงตอนนี้ข้าชักจะสงสัยแล้วว่าเจ้าแกล้งโง่กับข้าอยู่ตลอดหรือไม่เรื่องอื่นไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำไมเวลาเอาใจคนกลับเก่งเองโดยไม่ต้องมีใครสอนนัก เฉินหยางยิ้มซื่อๆท่านพี่ดื่มน้ำดื่มเสร็จแล้วก็ไม่โกรธแล้ว เฟิงเยี่ยไปไม่รับมองนางตาขวางพูดว่า ไม่มีทางคิดว่าข้าหลอกไงเหมือนเด็กสามขวบอย่างนั้นหรือวันนี้ต้องให้เจ้าเจ็บตัวกันบ้างจะได้หลาบจำจำแต่เรื่องกินไม่จำเรื่องถูกตีเจ้าสิถึงจะเป็นคนที่ร้ายที่สุดคนนั้น เมื่อวิธีนี้ใช้ไม่ได้เฉินหยางทำหน้าเศร้าอีกครั้งมือก็ปล่อยลงคอเสื้อก็เปิดออกไม่ทันได้ระวังจึงถูกเห็นจนหมดเปลือก ตอนแรกเฟิงเยี่ยไปก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นแต่แม่นางน้อยผู้นี้โง่จนน่าสงสารในสายตาของเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งสั่งสอนที่ไปก่อเรื่องมายังไม่ทันเลยจะมีเวลาไปคิดอย่างอื่นได้อย่างไร ย้อนคิดถึงเมื่อเขาอายุสิบสี่เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่รู้เรื่องมากขึ้นนั้นจนถึงตอนนี้สิบกว่าปีจะว่าอย่างไรก็เป็นคนช่ำชองยากที่จะควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ตอนนี้ถึงกับเหมือนเด็กเพิ่งโตอย่างนั้นเลือดลมสูบฉีดเปลวไฟรวมอยู่ที่เดียวเห็นว่าใกล้จะทนไม่ไหวแล้วกระนั้นก็ยังถูกประโยคของเฉินหยางที่ว่า ท่านซ่อนอะไรไว้หรือ ดับคาที่แม้นางจะไม่รู้ว่านั่นคืออะไรที่ถามออกมาก็เพราะความอยากรู้แต่เฟิงเยี่ยไปก็ยังมีความรู้สึกอายที่เหมือนถูกจับได้คาหนังคาเขาหน้าแดงเหมือนทาชาติอย่างนั้น เฉินหยางเข้ามาใกล้ๆชี้ตรงนั้นพลางถามไม่หยุดว่า ข้างในนี้คืออะไรท่านซ่อนอะไรไว้ข้างในหรือ นางไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างชายหญิงว่าต่างกันตรงไหนสภาพเช่นนี้ก็เพิ่งเจอครั้งแรกเด็กที่ขี้สงสัยก็มักจะดื้อดึงเฝิงเยี่ยไปแกล้งทำเป็นไม่สะทกสะท้านกระแอมไอเบาๆสองทีตอนนี้ยังยืนขึ้นไม่ได้ไม่อย่างนั้นจะทรมานกว่านี้อีกจึงได้แต่ทำสีหน้าเย็นชาสั่งสอนนาง อย่าเฉยใช้ไปเรื่องอื่นเจ้าออกไปห่างๆข้าข้ายังพูดไม่จบเลย เฝิงเยี่ยไปยืนห่างแล้วก็จริงแต่สายตาก็ยังมิได้ละออกไปยิ่งเฝิงเยี่ยไปไม่บอกนาง นางก็ยิ่งอยากรู้ตกลงสามีซ่อนอะไรไว้ตรงนั้นไม่น่าจะมีใครซ่อนของกินไว้ตรงนั้นกระมังสกปรกจะตายแต่ว่าหากไม่ใช่ของกินแล้วจะเป็นอะไรได้อีก ไฟนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ส่งไม่ลงเฝิงเยี่ยไปนั้นเรียกได้ว่าไฟลามขึ้นหัวใจแล้วสติค่อยๆเลือนรางโดยเฉพาะเมื่อเห็นเฉินหยางในสภาพเสื้อไม่เรียบร้อยเช่นนี้เหมือนกับราดน้ำมันบนกองไฟยิ่งเผายิ่งแรง เขาพยายามละสายตาออกไปเสียงที่พูดออกมาก็ยังสั่นเทา ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย เฉินหยางเก็บเสื้อขาดขาดบนพื้นขึ้นมาใส่อยู่นานก็ใส่ไม่ได้ ท่านพี่เสื้อขาดแล้วใส่ไม่ได้แล้ว มือที่กำแน่นของเฝิงเยี่ยไปสั่นอยู่ตลอด อย่างนั้นก็ไปหาตัวใหม่มาใส่ วันนี้ท่านพี่แปลกจริงๆปากเฉินหยางบ่นเบาๆแล้วเปิดตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้าลายตาทั้งตู้นางไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีจึงหยิบออกมาตัวหนึ่งแล้วใส่อย่างรวดเร็ว ท่านพี่ข้าใส่เสร็จแล้ว วันนี้เขาตั้งใจจะสั่งสอนนาง ดังนั้นจะแสดงท่าทีใกล้ชิดกับนางมากไม่ได้รอให้นางเปลี่ยนเสื้อผ้าหันกลับมาบนใบหน้าเขาก็ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเย็นชาอีกครั้ง สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฮูหยินเจ้าสำราญ